Dah siap.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับกับผมนายรุสลานสารและสาขาการสอนภาษามลายูคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับอ่าวันนี้ครูก็อ่าครูลันก็จะมานำเสนอนิทานเรื่องหนึ่งครับเรื่องพี่น้องแห่งทุ่งนานั่นเองครับนิทานเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับในเชิงครอบครัวที่อยู่ในชุมชนแห่งทุ่งนามากกว่านะครับ ซึ่งเขาเนี่ยทำอาชีพแบบ เออ ทุ่งนากรีดยางเป็นต้นนะครับครับวันนี้ครูก็มีเด็กคนหนึ่งครับเด็กคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเขาเป็นเด็กมากๆเลยเขาชื่ออะไรอ่าแนะแนะนำตัวครับ
อืม ชื่อเด็กว่าฟิยุดดินครับ
อ่าชื่อวาฟิยุดดีนนะครับอ่า
อยู่ชั้นปหนึ่งครับ
ชั้นปหนึ่งนะครับอ่าวันนี้ครูก็จะมานำเสนอให้ให้เด็กฟังนะ
ครับ
อ่าอยากฟังไหม
อยากฟังครับครู
อ่าถ้าอยากฟังก็ยมเบอร์ซาโมเลย ไปกันนะอ่าวันนี้ครูก็ มีนิทานแห่งหนึ่ง
ครับ
นิทานชื่อเรื่องว่า
พี่น้องแห่งทุ่งนา
อ่าพี่น้องแห่งทุ่งนานั่นเองซึ่งเขามี พี่ชายสามคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคนเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าไปชมกันเลยนะ
ครับ
อ่า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวครูเล่าให้ฟังนะ
ครับ
อ่าในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำผู้คนทำนาและหาปลาประทังชีวิตพ่อกับแม่มีลูกชายสามคน
อืม
พี่ชายสองคนชื่อ
ชื่อดีกับมี
อ่าและน้องชายคนสุดท้องชื่อ
ชื่ออัง
อ่าต่อไป
ครับ
ดีกับมีนขยันช่วยพ่อแม่ทำนาส่วนอัง
ครับ
ยังเด็กชอบวิ่งเล่นมากกว่าพี่ชายมักสอนให้รู้จักทำงาน แต่อังกลับบ่ายเบี่ยงเสมอ ต่อไป วันหนึ่งฝนตกหนักจนแม่น้ำตกล้นล้นตลิ่ง พ่อแม่บอกให้ลูกๆเนี่ยช่วยกันเก็บข้าวและต้อนวัวกลับบ้าน
ครับครู
อ่าดีกับมีเนี่ยรีบลงมือแต่อันนะยังไม่สนุกเลย
อืมอืม
อ่า อันนั้นยังเป็นน้องสุดท้องไง
อืม
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า อันก็รีบมาช่วยเร็ว อังบอกว่า รีบมาช่วยเร็วมีน้องเรียกแต่น้องชายส่ายหน้า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆทำเสร็จเองแหละอ่า อังอังบอกแบบนั้น อ่าแล้ววิ่งไปจับกบตองตามหนองน้ำ
อืม อืม
อ่าต่อไปก็คือ คืนนั้นฝนยังตกต่อเนื่องจนท่วมนาทั้งหมด ข้าวที่ดีกับมีน ช่วยเก็บไว้ปลอดภัยแต่น้ำผักพืชผงที่เหลือไปจนหมดเลย
อืม อื มอืมอืมอืม
อ่า พ่อถอนหายใจเลย พ่อบอกว่า ถ้าช่วยกันให้เร็วกว่านี้อาจเหลือข้าวให้ให้ไว้กินมากกว่านี้อีก อังก็รู้สึกผิดอังที่เป็นน้องชายเล็กที่ไม่ไม่ไม่ค่อยช่วยเหลือเลย
อืมอืม
อังอังอังก็เลยรู้สึกผิดไงที่ไม่ยอมช่วยไง
อืม
อ่า ต่อไปนะ วันต่อมา หมู่บ้านต้องซ่อมคันนาและหาปลาเป็นอาหาร เพราะว่าโดนน้ำท่วมไง
อืม
ก็
อืม
ต้องซ่อมคันนาหมดเลย
อื ม
และอังเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ลุกขึ้นมาช่วยพี่ๆ
อืม
อ่า แบกแบกไม้และตักดินเสริมคันนา
อืม
จากจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่เคยช่วยเลย
อืม
แต่ตอนนี้เขาลุกขึ้นช่วย
อืม อืม
อ่า ดีกับมิงแปลกใจ พี่ชายสองคนเนี่ยแปลกใจ ว่าอังเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
อ่า อัง อังก็เลยยิ้มไง ยิ้ม อังอยากช่วย อังบอกว่า อังอยากช่วยพ่อแม่และพี่ๆ ไม่อยากเป็นเด็กเด็กขี้เกียจอีกต่อไป
อ่า
อ่า อังก็รู้สึกแบบได้ได้ความคิด ที่ดีต่อไปไง
อืม
อ่า จากนั้นมา
ลองลองลอง
อังขยันขึ้นมาก คอยช่วยงานและเรียนรู้จากพี่ๆ หมู่บ้านจึงกลับมาอุดมสมบูรณ์ที่มีข้าวปลาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมไง
อืม
อ่า สุดท้าย พ่อแม่ก็ภูมิใจ ที่มีลูกชายทั้งสามช่วยกันดูแลครอบครัว
อืม
และอังได้เรียนรู้ว่าการทำงาน ร่วมกันนั้น มันเป็นสำคัญมากกว่า
อืมครับครู
อ่า เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่า อยากถามนักเรียนว่า ได้เรียนรู้นิทานนี้รู้สึกเป็นยังไงครับ
เอ่อ อยากให้เอ่อความคิดก็คือ การที่เราได้ทำงานเป็นทีม ก็คือจะช่วยให้เราพัฒนาใช่เนอะใช่ไหมครู
ใช่ ใช่ครับ
ครับก็แค่นี้ครับครู
อ่า ต่อไปก็ครูก็มีแค่นี้ เดี๋ยวครูให้ชมนิทานนะ อ่า นี่คือหน้าแรกนะครับ นี่คือหน้าที่ช่อง อ่า นี่คือหน้า หน้า หน้าสอง หน้าสองนะ นี่หน้าต่อไปนะ อ่า ต่อไป อ่า นี่คือนิทานของ พี่น้องแห่งทุ่งนานะครับ อ่า ครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
อ่า สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ